สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปหาไข่มดแดงนะจ๊ะ
ตัว
มา
เดี๋ยวหาไข่มดแดง เดี๋ยวมดมันจะกัดเดี๋ยวจะแปลงร่างให้แป๊บนึง
สต็อป
เริ่มเออ
เอาตามสบายเลยค่ะ
อย่ามดสมกัดลูก
โอ๊ย
เดี๋ยวอยู่ดีๆ
อย่าตัดนุ่มข่อยเด้อ
ดูตาดอนมอยู่เส
โอ๊ย
นมมมี
กูก็ว่ามันผู้ใดบักหนึ่งเตะบักหนุ่มเตะ
เอ้ยมันขายบ่ออก
แม่น
เดี๋ยว
เอาอีหยังเลี้ยงมันก็อืดขึ้นอืดขึ้นเนี่ย
อ่ะ
จ้า เอ๊ะมันยังไม่เซ็กซี่เดี๋ยวไป
เอา
ตกหลุมรักเธออย่างแรง
อันถอดเลยบ่ ถอดเลยบ่อ่ะโอเค
แต่ว่ามันสามารถแปลงได้อยู่ดิเซ็กซี่เนี่ย
เด้อ
เอ้าถอด โทษเลยสิ ลงอีกนิดนึง
อ่า ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ พอเลยค่ะ
สัวสิแปลงเสร็จ ปวดมือเบิดแล้ว
ไม่คือเสื้อผ้าเราสามารถแปลงร่างเลย โอ๊ยทำไมแขนเป็นอย่างนี้
เซ็กซี่มากเลย
แม่
โอ้ไม่ใส่เสื้อชั้นในเหรอเนี่ย
ใส่ดี
ใส่ปะปา
แปลงโดนใช่ปะ
เออ นี่แหละเซ็กซี่มากแปลงร่างให้ก่อน
ใส่อย่างก็
สต็อปบ่ครับ
ว่าเดี๋ยวมาส่งมาจะกัดโอเคพัก
ไม่เห็นสายชั้นใน
ไปเราจะไป เอา มาหางเนี่ยมาหางเนี่ย
Go let's go
เอามันยาวไปนะไปดิ
เด้เด้ยังห้างเนี่ย
เดี๋ยวดับเลิกกันลืม
เห็นบอกเขาไม่เสือคูเขาจะบอก
บ้า เสียคู่สั้น
เอาลาไม่
เดี๋ยวไป
โอ้ยเดี๋ยว
อ๋อห้างนี้ว่ะ
มันต้องได้หามกันปะเนี่ยเพื่อว่า
บ่หนักหรอกทำท่า
อ่า
ทำท่าก็เป็น
เออ
เออ
เออมา
ใช่ล่ะ
หอดจ้ะ
พูดออกทางนึงใส่แถว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวไฟกัน
เฮียเบิร์ดเฮียเบิร์ดเฮียเบิร์ด
เข้าไปห้างนั้นเฮา
เนี่ยมึงหัวพี่
เข้าไปห้างนั้นให้เขาอยู่
โอ้พี่เก่งเถอะวะ
ไป
บ้า โอ้ยแย่มาสมก็เป็นเนี่ย
เฮียเฮียเฮีย
โอ้ยไม่เมีย ไม่นะ
<laughs> ไม่อ่อนโพด สู่พี่ว่าได้แล้วพี่ได้แล้ว <laughs>
มีการแกล้งกันเล็กน้อยเป็นนะพี่
เฮ้ยนี่ ถ้าอยากเอาให้ผู้อื่น
ป้า
อี โว้ย
เอาให้ได้ด้วยเจ้าของ
โอ้เก่ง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 โอ้หากินเก่ง
โอ้ยเฮียอะไรเฮียอะไร
พี่เคยแย่อยู่วะพี่ ฮะ
คือมดแดงมันกัดครับ
เด้
ต้องใส่เวลาด้วยกันไง
กัดมันพืช
ปุ่นน่ะ
โอ้มีแต่แม่ปิง
เอ้า โอ้ยเฮียเบิร์ดบันเมียแก่งโว้ย
เก็บให้แม่เก็บมายากแม่เป้งเฮีย
คุณแม่
โอ้ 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 พอแล้ว
ได้ปะ
มัน ได้ครับ
อ้ายกัดกัดกัดเจ็บ
เฮียเบิร์ดได้หลายครับได้หลาย
ป้าได้หลายอยู่เนาะ
หลังเมียแป้งแม่
แม่เป้งเก็บ
นี่ตัวใหญ่วะ
เก็บเก็บใส่เก็บใส่
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยมันให้บอกกันเลยเก่าว่ะ
โอ้
เห็นละเห็นละเห็นละ
ย โอ้
ไม่ใส่แล้วปะเนี่ย
ย
ราชาหล่อเท่
ยาย
ราชาหล่อเท่
ซุปน้ำหนาวว่าให้มู ให้มูเจะคล้าของถึงเอง โอ้ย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 
โอ้ย
ปั๊บ
พูดน่ะไปอีกเหลือหลายอยู่
อันนี้คือพูดอย่างพูดเชื่อว่ะ
ผู้เชีย มึงอันนี้ผู้หัวผู้หัวจะมาถึงเจ้าของไหม
โอ้
ดึงเสือลงเลยจะดื้อหายหมดแล้ว
เชื่อ
บ่มีโต
มันคือไอ้เบิร์ดเต้นเนี่ยน่ะ
ยังหลายอยู่ด้วยน่ะ
อ๋อ
เอาไปกัดเจ้าอะไรไอ้ยัก
อ๋อจอจอจอ
คือละ พี่แต่แม่ติ
ฟ้าลองแย่มันด้วย
นี่ มาเอาตัวนี้ก่อน
นี่ยังหลายอยู่
อ๋อบอกม่วง
เบิดแพงหน่อย
ฟ้าช่วยเขาแย่ด้วย
เอา
เอาวางเก้าแม่มันก็ให้เบิร์ดเต้น
เอามาเก้าว่ะ
โอ้ยมันจะไปงานหลายมันสิเบิด ตุยแล้วสีดา หมดอย่างกูเบิด
กระซังเขาเป็นผู้รัก
แต่ว่าเออ
โอ้เขาขออยู่เนาะ
คือเห็น
เออเขาขอแล้ว
คืออีกครั้งหนึ่งอยู่วะ
เพิ่นว่าเอาไปเลยแต่ว่าอย่าตัดต้นไม้เพิ่นว่าซั่น เพิ่นหวงต้นไม้ไว้เอาไว้นอน
ก็เอา
โอ้เขาไม่เคย
เบิดแล้วเบิดแล้วครั้งละ
เดี๋ยว
โอ้คือเห็นอีกครั้งหนึ่งอยู่
แส
นั่น
ฮอดดีวะมันห่างหน่อยๆนึง
เอานี่
ไม่ได้มาชมกัดดีวะมาชมบ่กล้ากัดบ่เขาย้านผู้สาว
ขอ
ไอ้บอ
อ๋ออ๋ออ๋อได้อยู่บ่มือนี่
เอ้าพี่ไปไสละ
หางนี่น้อยเกียบ
พูดปี
เออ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 
โอ้หางหน่อยให้ไร
เอาเนี้ย อุ้ยใครหลายอยู่เลย
วะ
ใครหลายอยู่
โอ้ยนี่แหละเขาเรียกว่าอย่าดูถูกของน้อยยัก
ถึงจะน้อยแต่ก็อะไร
แม่นบ่ เขาว่าของน้อยบ่มีน่ะเบิ่งมีคือกันบ่ว่าเบิ่งดู
อะ
เขาว่าของน้อยมีบ่
อ๋อเจ็บเจ็บ
เนี่ย
เด้
เจ็บเจ็บ
เออน้อยก็มีหัวใจ ได้ปะ
ไม่เงี้ยมึง
ว้าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออ
เจ็บ
เอาไปเท
ไม่เงี้ยมันไม่แตกกันเนี่ย
เร็วๆไอ้ยักษ์เร็วๆ
ใช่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 
โอ้ย วีออกให้เนี่ยเร็วๆเอาอยู่ในไหนนี่แหละ
อืม โอ้เนี่ย
เออขอไป มาเดี๋ยว เอาไม่ยังบอกออก
ออกเลยป่ะ
ยัง
เอ้ย
นี่ได้ได้อยู่ได้เยอะ อุ้ยหางนี่หลายเลย
แตกคูมเลย
ฮะ นั่นพูดนะ
จอมันไหล
สุดยอด บ่หลายอีหลีเด้อตัวนี้หลายอีหลี
โอ้หลายหลาย
เออ
ห้องมันใหญ่ละ
โอ้
ละเอาละเอาละ
อึ๊บนี่
โจกมันหมด
<laughs>
เอาได้บ่มือนี่ เอ้ยฝากไปกันแป๊บนึงเอาโยกโยก
เร็วเร็วไอ้ยักษ์ไม่ยกซอยเนี่ย
โยก
ใช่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 
ยกอย่างขาบอกให้ยกไปเร็วเร็วเร็ว
อ๋อ
ไม่ทันเดี๋ยวไม่ยังมาหอดเวลา
โอ้หนาดิ
ขับกันแรงไปยก
หนัก
เอา
เอาพอแล้วบ่มันเอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอาละตัวนั้น
เอาได้อยู่ครับ
เด้อ
เอาเอา
เดี๋ยวไปกัน ไป
มันต้องไปห้างไหน
เดี๋ยวจัดการเองครั้งนี้
เดี๋ยวจัดการเองพอดละ
มันยังดอก
กูบอกมาคือไอ้ยักษ์เลย
คนมันไหล
พอจะจัดการให้บ่คือไอ้ยักษ์เลยพี่ป่ะ
อย่าว่าติ
เขาจัดการ
อย่าว่าติเนี่ย
แต่ว่า
ลองเบิ่งบ่ติ
เปลี่ยนมองกัน
เรื่องมันแล้ว
เออ ลองไม่ทางเด้
เปลี่ยนมองเปลี่ยนมองเปลี่ยนมอง
อยากเจออะครับน้องๆโอ้โอ้
เปลี่ยนมอง
ได้พี่
บ่ได้บ่ยอมหังนี่
ได้หลายบ่พี่ เต้บ่เอ้ย บ่เคยเสียใจบ่เคยผิดหวังเลย หากินให้พ่อให้แม่เนี่ย เบิ่งให้นำไป โอ้ย เห็ดออกปวกนี่ได้เนี่ย ไปเบิ่งเด้อ บ้า โอ้ยได้หลายใช่ปะ
มาหาข้างมาเลยอะ
วะโอ้ได้หลายได้หลายได้หลาย
ไม่เตีย
สุดยอดสุดยอดโอ้ใครหลายเท่าวะ โอ้นะ หากินเก่งไปโดดลงน้ำตามเลย
ลงแล้วหมดพัด
ใช่ล่ะ มีแล้ว
ไป
โอ้โหลงไปน้ำแล้ววะล่ะ
เพื่อนเต็มอยู่เขาลาย
ป้า ป้าตกน้ำมาแล้ว
โอ้ยอยากกัด
ยักไปมุดเอาไหมยัก
มันอะปลามันขึ้นมาอยู่
ไปพอแล้วพอแล้วกินแค่นั้นอะมกใส่ไข่เอา
โอ้ ตัวสิเสียด หางนี่
ครั้งแรกมันบอเนี่ยนุ่ม
หลายเทื่อแล้วครับ
เดี๋ยวเออ